ฮัลโหลครับสวัสดีครับ ผมเต็งเซ่งแตงโม อันนี้ ท่านผู้ชมเห็นแล้วก็ บางคนก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นวัด เห็นข้างหลังก็รู้แล้วว่าเป็นวัดอะไร ฮะดูข้างหลังนะครับ ดูไปก่อน บางคนก็รู้แล้วล่ะ คนสมัยก่อนเขาเห็นข้างหลังเขาก็รู้แล้วว่าเป็นพระที่ไหน ก็ อันนี้เอามาให้ดูข้างหลัง แต่ เดี๋ยว วันนี้จะนำเสนอแค่องค์เดียวคือ องค์นี้องค์แรก องค์นี้ ผมนำเสนอ ครับคือองค์อันนี้ข้างหลังคือองค์ที่ผม ออกมาให้ดูเมื่อกี้ก็คือออกมาให้ดูองค์หนึ่งคือองค์นี้ บางคนรู้แล้วนะครับว่าอันนี้เป็น พระที่ไหนครับ เลื่อนให้ดูช้าๆนะครับ ครับเดี๋ยวก็จะให้ดูข้างหน้าเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขอ ปรับ กล้องหน่อยมันไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ไม่ค่อยชัดเจน ฮัลโหลครับก็อันนี้ ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่มาบรรจุ กุอยู่ที่บางขุนพรหมองค์นี้เป็นกุเก่า เพราะว่าข้างหลังเนี่ยไม่มีตาวัดนะครับ มันกุเก่า กูเก่าของพระองค์นี้เดี๋ยวดูรูปทรงก่อนละกัน ก็องค์นี้ ก็ดูพระพักตร์อะพระพักเป็นเกล็ด เป็นผลมะตูม องค์นี้อาจจะมีหูอยู่ข้าง หลักแร้นี่ก็จะทิ่มไปข้างในข้างในนิดหน่อยชอนๆไปข้างในนิดหน่อย ตรงนี้จะต้องลึกกว่าแบบนี้ หลักแร้ตรงกลาง แต่ตรงนี้ก็ยังมีกล้ามอยู่หน่อยๆแต่ตรงนี้ส่วนน้อยตรงนี้จะคอด ตรงนี้จะคอด อันนี้เห็นหน้าตักนี่ก็สวยแต่ว่าตรงนี้ แต่ก็ค่อนข้างจะเห็นนิ้ว ฝ่าเท้าท่านนะเราจะเห็นฝ่าเท้า ตรงนี้ไม่มี เส้นอาสนะครับฐานนั้นนิดหนึ่ง ก็แลเป็นฐานเฉียงดี นี่ตรงนี้ แข้งสิงนี่เห็นได้ชัดเลยครับ เนี่ยออกมันจะโค้งมันนิดๆแข้งนี้เห็นลายๆเนี่ยตรงนี้ก็เป็นร่องขึ้นปีกสองข้างเนี่ยตรงกลางเป็นร่องๆน้อยๆนะไม่เยอะ ตรงนี้ตัดเฉียง ตรงนี้ก็จะตัดตรงอันนี้เป็นลักษณะของวัดระฆัง อันนี้ร่องตรงนี้จะลึกกว่าเพื่อนเลยเนี่ย ร่องล่างเนี่ย ร่องล่างเนี่ยจะลึกกว่าในทุกๆร่องที่มีอยู่ในองค์นะ ก็เดี๋ยวดูตรง ไหน อีกนะ ดูการตัดแม่พิมพ์นะครับ ตัดแม่พิมพ์นี่ก็มี <coughs> ตัดแบบยุคปลายครับเนี่ย มีเส้นขอบ ตัดแบบยุคปลาย นี่มันพระยุคปลาย สวยงามครับพิมพ์ใหญ่ แต่ว่าบรรจุกูเขาเรียกว่าพระอะไรนะพระสองคลองบรรจุกูอยู่ที่บางขุนพรหมครับ อันนี้เป็นพระเขาเรียกว่าพระสองคลองสองคลอง สองคลองก็คงจะหมายความว่าในความเข้าใจของผมว่า ทำพิธีสองหนนะครับ ไม่ใช่คลองน้ำนะคลองรอเรือนะ ถ้าคลองน้ำกันคูคลอง ผมว่าไม่ใช่อ่ะเพราะว่าถ้าคงเขียนว่าคลองรอเรือนี่ก็แสดงว่า ผมคิดว่าการคลองพวกจีวรอะไรสักอย่างหรือ การทำพิธีสองครั้งเขาเรียกสองคลอง อันนี้เป็นความเข้าใจของผมอยู่นะ เดี๋ยวดูให้ดู รูปทรงนะ นี่ครับเนี่ยเป็นพิมพ์ ใหญ่ วัดระฆังมักจะพิมพ์สวย สวย เนี่ยเป็นพิมพ์สวย โค้งเนี่ยโอ้โหสมโค้งสวยสวยงาม ดูไปเรื่อยๆนะครับ สองคลององค์นี้ <coughs> สองคลององค์นี้ก็คราบกุก็จะไม่ค่อยเยอะนะครับสองคลองลักษณะของคราบกุเนี่ยก็ส่วนมากก็จะเป็น ขาวๆนะไอ้ กรุจะขึ้นออกขาวๆนวลๆ สังเกตดูได้ว่ากรุจะขึ้นขาวๆนวลๆมันเป็นพวกพระกุเก่าเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะ จะเป็นฝ้าคุมมา เนี่ยทั่วองค์เนี่ย ผิวฝ้าผิวอะไรเนี่ย บางองค์ก็เป็นปีกๆทับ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 กัน หลายขุมหลายชั้น เนี่ยครับนวลนวลนนเนี่ย ก็ไอ้เม็ดอ่ะก็จะขึ้นมันเหมือนเดิมอ่ะ ที่เม็ดการงอกกันมาเนี่ยก็จะขึ้นมันเหมือนเดิม เหมือนทั่วไป ก็ไอ้ที่เขาว่าเรียกกันสองคลองก็คือ เอามาบรรจุ ทำพิธีสองครั้งแล้วก็มาบรรจุอยู่ที่บางขุนพรหม กล้องวันนี้แหละไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดู <coughs> ขอบๆนะครับ แหลมมืดไปหน่อยเนี่ย สังเกตดูครับแน่อาจจะมีการแยก อันนี้เป็นปกติของสมเด็จวัดระฆังอยู่แล้วการตัดก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เป็นรอยเส้นตอกอะไรที่ตัด แล้วก็ ตรงนี้คาบกุก็จะขึ้นมันเม็ดสีน้ำตาลเนี่ยสองเม็ดสองเม็ด เห็น กล้องมันยังไม่ชัดเลย ทางพระขาวๆนวลๆเนี่ย ส่องกล้อง ส่องยาก ดูไปเรื่อยๆนะครับเป็นแบบไหนเดี๋ยวผมก็จะ กล้องก็แต่งไม่ได้แล้ว นี่เป็น <coughs> อันนี้เป็นลักษณะของวัดระฆังนะ ตัดปีกก็ย่นเข้าไปแล้วก็ เนี่ยอันนี้ก็เจออาจจะ มีคราบนวลๆนวลๆอยู่บ้างเนี่ย เนื้อนี้เป็นเม็ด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 เลย แล้วก็เขาเรียกว่าสองคลองสองคลองก็คงจะเป็นแบบนั้นมั้ง นี่มีการงอกเงือกงอกใหม่งอกเก่ามีทับถม ในร่องในหลืบเนี่ยมันจะมีคราบกุอยู่นะ สีเหลืองออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆ เนี่ยพระสองคลองเนี่ยมักจะนวล พระองค์นี้เดิมๆไม่ได้ล้างไม่ได้ขัดอะไร ดูรอยการตัดการปัดอะไรพวกนี้ดูนะครับเนี่ย นี่จะต้องเป็นแบบนี้ ว่าคนโบราณก็เห็นปั๊บก็รู้แล้วนี่พระ วัดไหนบางคนบอกพิมพ์ได้เลยนะพิมพ์อะไรเลยนะ คนสมัยเก่าเก่ง อันนี้ดูข้างหน้านะครับ เป็นเม็ดเม็ดเป็นเม็ดเยอะเลยเป็นผดเม็ดผดเม็ดผดเลยฮะ พระแบบเนี้ยเขา <coughs> ลงรักนะครับ เขาลงรักแต่รักอ่านล่อนไปหมดแล้ว อยู่ในกลุ่ รักก็มีรอยรักเก่ารักอะไรอยู่ ล่อนไปหมดแล้ว ก็เหลือให้ดำดำดำให้เห็นบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่เยอะ ดูคำขอบข้างล่างนะ พระองค์นี้รู้สึก ตรงดีนะ สวยงามครับพระองค์นี้ ก็องค์นี้ก็เป็นสงครอง บรรจุกุที่บางขุนพรหม ก็เป็นกุเก่าแต่ไม่ปั๊มตานี่ก็เรียกกุเก่า ก็ ถ้าผู้ใดสนใจก็โทรศัพท์เข้ามาตามเบอร์โทรศัพท์ข้างหน้า ก็ฝากกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเอาองค์ใหม่มาให้ดูอีก อันนี้ ผมก็จะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ